ครับผมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมครับของกองพันทหารปืนใหญ่ที่4นะครับเขาจัดกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ครับเข้ารับการตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนามประจำปี 2565 ครับ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่4นะครับเขาจัดกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์เข้ารับการตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนามประจำปี 2565 โดยคณะกรรมการกรมทหารปืนใหญ่ที่4นะครับโดยมีพันเอกวราอุตรพงศ์นะครับผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 เป็นประธานการตรวจสอบความพร้อมรบโดยพันโททรงสิทธิ์รอดสการนะครับผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่4เนี่ยนะครับก็นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้ารับทำการตรวจสอบทั้ง2วันและเมื่อจบการฝึกนะครับได้ดำเนินการทบทวนหลังการปฏิบัติเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้การฝึกของหน่วยเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตามมาตรฐานที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่กำหนดไว้ณสนามฝึกยิงปืนมณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะซึ่งกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ก็ได้มีการพัฒนาการฝึกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมทั้งเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติการรบของหน่วยระดับกองพันในสถานการณ์เสมือนการปฏิบัติจริงค่ะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้หน่วยเนี่ยเกิดความพร้อมรบกำลังพลมีความมั่นใจในอาวุธยุทโธปกรณ์และเชื่อมั่นในตัวผู้บังคับบัญชาที่เข้ารับการฝึกค่ะ ถ้าหากมีภัยคุกคามเกิดขึ้นก็จะสามารถเข้าปฏิบัติการได้ในทันทีนะคะทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 เองเนี่ยก็ได้ตระหนักในหน้าที่หลักการเตรียมตัวความพร้อมของกำลังรบนะคะ ยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศโดยการพัฒนากำลังพลและระบบยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติการทางด้านทหารนั่นเองค่ะ
นะฮะก็ในการเตรียมกำลังให้เกิดความพร้อมฝึกการปฏิบัติภายใต้สถานการณ์โดยกำหนดแนวคิดหลักอ้างอิงจากสถานการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุดนะฮะซึ่งนอกจากจะเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังรบในการปฏิบัติการแล้วการเข้ารับการตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนามเนี่ยนะฮะของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่4เนี่ยยังเป็นการทดสอบแผนการปฏิบัติการจัดกำลังพลการทดสอบการใช้เครื่องมือเทคนิคทักษะในการปฏิบัติงานในสนามรบระบบการควบคุมการบังคับบัญชาระบบการสื่อสารแล้วก็ระบบการส่งกำลังบำรุงในภาพรวมนะฮะเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่อะว่าอย่างนั้นเถอะทุกระบบจะต้องพร้อมถึงแม้ว่าจะไม่มีภัยสงครามใน
ค่ะ นี่ ค่ะ
ผืนแผ่นดินของเราแต่ว่าก็คือเพื่อความมั่นคงไง
ถูกต้องค่ะ
นะฮะพี่ๆเขาก็ต้องฝึกกันอยู่เสมอ่
ใช
มีความพร้อมทุกๆด้านนะฮะไม่ใช่แค่ตัวพี่ทหารอย่างเดียวไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเดียวแต่ระบบด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการสื่อสารยังไงกำลังเสริมยังไงเนี่ยฮะต้องฝึกซ้อม
อ่า ค่ะ
ก็มาเป็นกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นน่าจะมีเป็นประจำทุกปีนะกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ